นาทีนี้ยังโสด
ชื่อออยค่ะ อายุ 30 ปีค่ะ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์การลงทุนอยู่ที่ธนาคารค่ะ ถ้าว่างหลังจากนั้นก็จะไปดูหนังเล่นกีฬาค่ะ ชอบเล่นโยคะค่ะ มันโล่งค่ะ พอเล่นเสร็จแล้วมันจะรู้สึกสบายโล่ง โสดมานานแล้วค่ะ ประมาณ 3 ปีน่าจะได้แล้วค่ะ ถ้าให้คิดก็คือมันไม่มีใครมาจีบอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน สเปคผู้ชายที่ชอบพี่โดม แนวนั้นเลย แต่ว่าไม่รู้ชีวิตจริงจะได้เจอหรือเปล่า ชอบตี๋ๆขาวๆสูงๆ ที่สำคัญคือต้องไม่เจ้าชู้ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ สามอย่างนี้ต้องมาก่อนเลย คือด้วยความที่ เราแบบเป็นพี่คนโตอย่างเงี้ยเราก็จะต้องทำอะไรด้วยตัวเองนะ อย่าไปยืมมือคนอื่น อย่าไปพึ่งพาคนอื่นอะไรอย่างนี้ จนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีคนมาดูแลบ้าง ก็เลยเอ๊ะถึงเวลาแล้วเราต้องหาแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นโชคชะตานำพาหรือเปล่าทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ เพราะตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครโทรศัพท์ไม่ได้ชาร์จแบตมาหลายวันแล้วค่ะ
และนั่นคือคุณออน
ครับผม
สาวผู้รักการโยคะ
อ๋อโสดนะโอ
โสด ส้วยชอบเล่นโยคะอยากติดต่อคุณออนหรือเจ้าของคลิปใดๆนะคะ
ดีจังเลย ครับ
ในนาทีนี้ยังโสด เข้าไปได้ที่ Facebook ของ Honeymoon Fight Official Fanpage ค่ะ หรือว่าเข้าไปใน YouTube แล้วก็ search คำว่านาทีนี้ยังโสดค่ะ
หรือใครที่อยากจะมาประกาศความโสดแบบคุณออนก็ง่ายๆเลยนะฮะส่งประวัติแล้วก็รูปถ่ายของตัวเองนะครับมาที่ช่วงของนาทีนี้ยังโสดนะครับเข้ามาที่ single@zense.co.th นะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ